สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ KR Spoil จะมาสปอยมินิซีรีส์สั้นเรื่อง Cat Bar ซีซั่นที่ 2 กันค่ะ เรื่องราวของบาร์แมวที่เปิดขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับทุกข์ โดยมี 3 หนุ่มเทพแมวคอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ เรื่องราวของแต่ละคนจะยุ่งวุ่นวายขนาดไหน 3 เทพแมวสุดหล่อจะช่วยได้ไหมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะในซีซั่นที่ 2 นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่มาของบาร์แมว โดยจูแบร์มนุษย์คนหนึ่ง ดันถูกหลอกให้ซื้อบาร์เก่าๆแห่งหนึ่ง โดยที่เขาซื้อมันมาด้วยความมึนงง ตามคำเล่าลือของคนขายว่า แมวที่อาศัยอยู่บนโลกมาเป็นเวลานานจะมีพลังจนได้เป็นเทพแมว และเมื่อเทพแมวถูกเปิดเผยตัวตนโดยคนที่มันอยู่ด้วย มันเลยต้องจากไป บางคนบอกว่ามันกลับไปอยู่ที่หุบเขาแมว และไม่กลับมายังโลกมนุษย์อีก แต่มีความจริงอีกอย่างก็คือ มนุษย์ที่สร้างความดีมาตลอดชีวิตจะสามารถเห็นเทพแมวได้ แล้วเหล่าเทพแมวทั้ง 3 คนก็ได้มาอาศัยอยู่ร่วมกันกับจูแบร์โดยจูแบร์ที่ตื่นขึ้นมาก็ตกใจมากว่าพวกเขาคือใคร แต่เขาก็คิดว่าคงเป็นเพราะเขาดื่มหนักจากบาร์จึงได้ทำให้เขาเห็นภาพหลอน จากแมวกลายเป็นมนุษย์ ในสายตาของจูแบร์นั้น พวกเขาคือแมว 3 ตัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้ แม้จะไม่ค่อยมีเงินมาก แต่จูแบร์ก็อดออม เพื่อให้เหล่าแมว 3 ตัวได้กินอิ่ม การเป็นคนจิตใจดีของเขานี่แหละที่ทำให้เทพแมวอยากช่วยเหลือเขาต่อมาวันหนึ่ง จูแบร์กลับจากซื้อของดันเกิดอุบัติเหตุขึ้น หลังจากที่เขาทำความดีโดยการขึ้นไปแปะใบปลิวใหม่ สามแมวที่เป็นห่วงจูแบร์จึงได้ต้องทำงานช่วยเหลือเขา เพื่อหาเงินมาซื้อข้าวกิน และคิดได้ว่าจูแบร์ซื้อบาร์มาต้องเป็นหนี้มากมาย จึงคิดจะช่วยเหลือเขา โดยการไปทำงานที่บาร์แห่งนั้น แล้วสามเทพแมวสุดหล่อก็กลายเป็นบาร์เทนเดอร์ เปิดบาร์แมวคอยช่วยเหลือผู้คนในค่ำคืนที่ต้องการคำปลอบโยน หาที่ระบายความทุกข์ใจ และแล้วก็มีลูกค้าคนแรกของวันนี้เข้ามาในร้าน เธอชื่อว่ามินอา เธอเข้ามาบ่นปัญหาของเธอให้กับพระเอกหนึ่งในเทพแมวฟังว่า เธอคบกับแฟนมา 6 เดือน แต่เขามีเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่คบกันมา 8 ปี ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก ส่งรูปโทรหากันตลอด จนเขามีเวลาให้เธอน้อยกว่าเพื่อนของเขาซะอีก เมื่อบ่นเขาก็หาว่าเธออ่อนไหวเกินไป มันไม่ได้มีอะไรซะหน่อย แม้จะรู้ว่าพวกเขาสนิทกันมาก แต่มันก็อดน้อยใจไม่ได้ แถมพวกเขายังหยอกล้อกันอย่างสนิทสนมต่อหน้าเธออีก แถมเพื่อนสาวของแฟนก็ยังบอกว่า ถ้าฉันทนเขาไม่ไหวก็ทิ้งเขาซะ โลกนี้มีผู้ชายดีกว่าเขาเยอะแยะ ปัญหาของเราก็คือ เขาไม่รู้เลยว่าปัญหาของเขาคืออะไร แม้แต่ในวันหนึ่งที่เขาเอาของขวัญมาให้ฉัน ช่วงเวลาที่เราควรมีความสุขด้วยกัน แต่เขาก็ยังเอาแต่รับสายของเพื่อน แถมที่หนักกว่านั้น เพื่อนสาวที่มาในสภาพเมาแอกของเขา ยังฝากถุงยางไว้ที่เขาอีก พอเธอเดินกลับบ้านไม่ไหว เขาก็ต้องรีบไปส่ง ฉันอดรู้สึกไม่ได้ว่าตัวเองสำคัญน้อยกว่าเพื่อนเขาซะอีก พระเอกก็บอกว่าถ้าเป็นผมก็คิดเหมือนกัน แล้วมินอาก็เล่าต่อว่าเธอเริ่มทนไม่ได้จึงได้บอกให้แฟนเลิกติดต่อกับเพื่อนซะ แต่เขาก็บอกว่าคบกันมา 8 ปี มองเธอเป็นเหมือนเพื่อนผู้ชายเท่านั้น แล้วก็ต่อว่าฉันอย่าคิดมากเกินเหตุ และหากว่าฉันจะมีเพื่อนผู้ชายบ้าง เขาก็จะไม่ว่าอะไร ถึงจะปฏิบัติกับเพื่อนเหมือนที่เขาทำเขาก็บอกว่าจะไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร มินอาเล่าไปก็คลำสร้อยคอที่แฟนให้มาและคิดจะเอาของที่เขาให้ไปทิ้งให้หมดเหล่าเทพแมวจึงขอสร้อยเส้นนั้นและบอกว่าจะทำให้ปรารถนาของเธอเป็นจริงเธอก็เลยให้สร้อยเส้นนั้นกับพวกเขาพระเอกทำค็อกเทลให้กับมินอาชื่อว่า Velvet Hammer ซึ่งหน้าตามันไม่เหมือนเราแต่เหมือนนมมากกว่าเมื่อมินอาดื่มเธอก็มานั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วพระเอกก็เดินเข้ามานั่งข้างๆเธอแถมยังทักทายว่าทำท่าทางแบบนี้กับรักแรกไม่เกินไปหน่อยหรอแล้วก็ส่งซิกให้มินอานั้นเล่นละครตามที่เขาบอกแฟนของมินอาก็เข้ามาทักทายพระเอกเพราะอยากรู้ว่าเป็นใครมินอาก็แนะนำแฟนให้รู้จักกับพระเอก พระเอกก็บอกว่าเขาเป็นพี่ที่สนิทของมินอาอยู่บ้านใกล้กันสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแถมยังไม่มีความลับอะไรต่อกันด้วยแต่พอเธอมีแฟนเธอก็เอาแต่บอกให้อยู่ห่างๆเพราะกลัวจะทำลายความสัมพันธ์ของเธอแล้วก็หันไปลูบหัวมินอาเบาๆพูดว่า6 เดือนแล้วนะกาแฟสักแก้วเธอก็ไม่มาดื่มกับฉันเลยแล้วก็หันไปถามแฟนมินอาว่าเรื่องแบบนี้คุณคงไม่เข้าใจผิดนะครับแฟนมินอาก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครเข้าใจผิดกันหรอกครับแต่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอมีพี่ที่สนิทด้วยพระเอกก็รีบบอกว่าบางทีการไม่รู้ดีกว่าไงครับแล้วพระเอกก็หันไปทักทายเพื่อนของแฟนมินอาที่มากับแฟนด้วยแฟนของมินอาก็ชวนทุกคนมาดื่มกันแถมเขาก็ยังถ่ายรูปหยอกล้อกับเพื่อนจนลืมมินอาไปซะงั้นมินอาเลยจะดื่มแก้เซ็งพระเอกก็เลยเอาเหล้ามาดื่มแทนแล้วก็แกล้งเมาแอตั้งแต่แก้วแรกมินอาพยายามจะช่วยพระเอกแฟนก็ออกอาการหวงบอกว่าจะดูแลเขาให้เองพระเอกเลยแกล้งชวนมินอาเดินออกไปสูดอากาศข้างนอกทั้งๆที่จริงแล้วเขาไม่ได้เมาและบอกกับมินอาว่ามันเป็นการแสดงแต่พอแฟนมินอาตามมาเห็นเขาพระเอกก็แสดงละครต่อแกล้งพยุงมินอาเอาไว้ไม่ให้เธอล้มแฟนมินอาเห็นเขาก็เกิดอาการไม่พอใจเมื่อพระเอกขอตัวกลับไปแล้วแฟนของมินอาก็ถามว่าเธอสนิทกับไอพี่คนนี้จริงเหรอแล้วพระเอกก็แกล้งให้บยอนเพื่อนอีกคนเข้าไปหามินอาอีกทำทีเป็นเพื่อนของมินอาที่ไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักบยอนรีบแนะนำตัวกับแฟนมินอาว่าเป็นเพื่อนเก่าของมินอาซึ่งมาเปิดร้านอยู่แถวนี้แล้วก็ยังเอารองเท้าผ้าใบมาเปลี่ยนให้กับเธอด้วยแถมถามว่าที่เธอต้องใส่รองเท้าส้นสูงก็เพราะแฟนใช่ไหมแล้วบยอนก็รีบแก้ตัวกับแฟนของมินอาว่าผมเป็นเพื่อนของเธอมา8 ปีแล้วอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับแฟนมินอาออกอาการหึงรีบชวนมินอากลับบ้านทันทีบยอนก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งเองก็ได้ยังไงบ้านของพวกเขาก็อยู่ทางเดียวกันแล้วซอจินก็เข้ามาหาแฟนของมินอาเพื่อขอตัวจะกลับก่อนและเมื่อเห็นเพื่อนของมินอาหล่อก็ยังแซวว่าถ้าแฟนเธอทำไม่ถูกใจเนี่ยเธอก็เลิกไปเลยนะคบกับเพื่อนหล่อๆก็ดีนะบยอนเลยหันไปต่อว่าซอจินแค่มีปากคิดว่าจะพูดอะไรก็ได้เหรออวยให้เขาเลิกกันต่อหน้าคู่รักมันเป็นมารยาทที่ต่ำครับแหมเทพแมวปากร้ายนะเนี่ยแล้วบยอนก็ทำท่าจะพามินอากลับบ้านก็มีเพื่อนอีกคนโผล่เข้ามาอีกงานนี้บรมมาตุ้มดีแท้พระเอกเลยรีบเข้ามาบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการแสดงเขากะจะช่วยมินอา พวกนายจะทำให้มันเกิดเรื่องไปใหญ่แล้ว แล้วก็อธิบายให้กับแฟนมินอาฟังว่า รู้ไหมคุณทำแบบนี้ คุณมินอาน้อยใจและเสียใจแค่ไหน เธอรู้สึกน้อยใจที่คนรักเห็นเธอสำคัญน้อยกว่าเพื่อน เธอเศร้าใจเพราะคุณไม่เข้าใจเธอ คุณทำให้เธอรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน เวลาคุณอยู่กับเพื่อน คุณคิดว่ามันดีแล้วหรอ แล้วพระเอกก็บอกว่าคุณมินอาเองก็ผิดนะครับที่พูดด้วยความรู้สึกโกรธทำให้เรื่องมันแย่ลง พระเอกบอกกับแฟนของมินอาว่า ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจที่คุณมินอามีเพื่อนชายที่สนิทแบบนั้น คุณมินอาก็รู้สึกแบบนั้นแหละครับ เพราะงั้นคุณควรฟังเธอบ้าง บยอนก็เสริมว่าถ้าพวกคุณยังรักกันอยู่ก็ปรับความเข้าใจกันซะ แล้วมินอากับแฟนก็ปรับความเข้าใจกันได้ มินอาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในบาร์อย่างงงๆ แต่เธอได้เข้าใจปัญหาของตัวเองและเรียนรู้วิธีรับมือกับมันแล้ว บยอนยังพูดเสริมอีกว่า เจ้ามนุษย์แฟนเธอหน้ายังกับหมาทำไมไม่เลิกกับเขาไปล่ะ แหมเพราะคุณเทพแมวใจเย็นๆก่อน ปากร้ายซะจริง แล้วเพื่อนอีกคนก็ขัดคอบยอนว่าทำไมนายไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเขาเลยนะ แมวสองตัวกัดกันยังกับหมาอีกแล้ว มินอาขอบคุณทั้ง3คนและเดินออกมาจากร้านด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขสามหนุ่มแมวเอาสร้อยคอที่มินอาให้มันเล่น แล้วก็ทดสอบดูปรากฏว่ามันเป็นทองของแท้ งานนี้ทั้ง3แมวก็หมดห่วงเรื่องค่าอาหารไปได้อีก2เดือน และแล้วลูกค้าคนต่อไปก็โผล่มา แถมเธอยังทักว่าเคยเห็นหน้าบยอนที่ไหนมาก่อนด้วย บยอนรีบผลักพระเอกออกมารับหน้า ส่วนตัวเองนั้นก็ไปแอบอยู่ใต้เคาน์เตอร์ พระเอกทักทายลูกค้าว่าคุณอึนจูนี่เอง เธอแปลกใจที่เขารู้จักเธอได้ยังไง แล้วพระเอกก็บอกว่าจะเล่าเรื่องสนุกให้ฟังครับ เคยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เธอทำได้แค่เจอกับคนที่เธอรักในตอนกลางคืน เธออยากบอกเรื่องความสัมพันธ์ที่คบกันกับเขา ให้คนที่ทำงานรู้ แต่เขากลับไม่สนใจ และอยากให้เธอนั้นปกปิดเอาไว้ บางสิ่งที่รู้อยู่แก่ใจ แต่ก็ไม่กล้าเผชิญหน้า เพราะบางทีอาจกลายเป็นทำให้ทุกอย่างมันจบลง เธอเฝ้าแต่คิดว่าทำไมถึงทิ้งคนที่ไม่สนใจเธอไปไม่ได้สักที อึนจูก็บอกว่าฟังแล้วคล้ายกับเธอในตอนนี้เลย แล้วก็ถามกลับว่าผู้หญิงคนนั้นเรื่องราวจบลงยังไง พระเอกก็ย้อนถามว่าคุณคิดว่ามันจะจบลงยังไงล่ะครับ ความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายอยากปิดบังไว้ พระเอกรู้ว่าเธอต้องไปทำงานต่อจึงบอกว่าจะทำกาแฟไอริสให้กิน แล้วก็บอกให้บยอนเป็นคนชงให้กับเธอ แล้วพระเอกก็หายไป ปล่อยให้บยอนโชว์ฝีมือบ้าง บยอนก็บอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ อึนจูก็งงๆกับคำพูดของเขา บยอนผสมกาแฟไอริสให้กับอึนจูเล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของมันและรสชาติที่น่าลิ้มลอง อึนจูได้ดื่มกาแฟค็อกเทลเข้าไป แล้วบยอนก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น บยอนเคยเป็นแมวที่อึนจูเลี้ยงเอาไว้ ชีวิตของเธอนั้นยุ่งยากและวุ่นวายกับการเรียนและทำงาน นั่นทำให้เธอไม่ค่อยมีเพื่อน ส่วนใหญ่มักใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และก็เป็นมนุษย์ผู้หญิงที่โดนเทแล้วเทอีกอยู่เสมอ บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เธอดูโดดเดี่ยว ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาจนต้องหาแมวมาเลี้ยงสักตัว เธอดูแลมันอย่างดี แม้จะลืมให้ข้าวมันไปบ้างในบางมื้อ ในวันหนึ่ง เพื่อนสาวของอึนจู ก็เอาแผ่นยันเทพแมวมาให้อึนจูแล้วบอกว่ามันอาจช่วยเธอนั้นได้สมหวังในความรักสักทีหลังจากดื่มจนเมาเมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งอึนจูก็ได้พบกับเทพแมวสุดหล่อบยอนซึ่งเธอก็เชื่อว่าเขาคือเทพแมวจริงๆเขาเริ่มต้นจากการช่วยเธอเลือกชุดแถมแต่งหน้าให้เธอดูดีขึ้นตอนไปนัดบอร์ดกับหนุ่มๆอีกด้วยแหมถ้าเป็นแอดแล้วก็เจอเทพแมวหล่อขนาดนี้จะไม่ไปนัดบ่งนัดบอร์ดมาแล้วล่ะบยอนช่วยเปลี่ยนให้อึนจูนั้นกลายเป็นสาวที่ดูน่ารักสดใสขึ้น2 ปีผ่านไปเธอได้เข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งและที่นี่เองทำให้อึนจูได้พบกับรุ่นพี่ในบริษัทที่เธอคิดว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่และพึ่งพาได้และดูเหมือนเขาจะใช้มุกจีบสาวด้วยการหาตุ้มหูของเธอเจอทุกครั้งเมื่อมันหายไปเธอคิดว่าเขาคือความสุขที่เธอมองหามาเติมเต็มในชีวิตแม้เขาจะแอบหวานกับเธอแต่ต่อหน้าคนอื่นก็ยังคงสภาพแค่รุ่นพี่กับรุ่นน้องในที่ทำงานเท่านั้นและเมื่อเธออยากเปิดเผยความสัมพันธ์เขากลับหงุดหงิดใส่เธอและอยากปกปิดมันไว้บยอนยังเคยถามกับอึนจูว่าเขาซ่อนเรื่องที่คบกันทำไมยังชอบเขาอยู่อีกบยอนรู้สึกสงสารอึนจูจึงได้หาวิธีเพื่อทำให้อึนจูนั้นได้รู้ความจริงสักทีว่าเธอควรตัดสินใจยังไงแล้วบยอนก็เข้าไปเป็นผู้จัดการคนใหม่ของทีมที่อึนจูทำงานอยู่เทพแมวจะทำอะไรก็ได้นะจ๊ะอันนี้ก็ไม่ต้องงงกันไปแล้วเขาก็เรียกอึนจูและรุ่นพี่เข้าไปพบเพื่อคุยโปรเจกต์งานใหม่และยังได้ให้อึนจูนั้นถือลูกแก้วล่องหนเอาไว้ด้วยจะทำให้คนอื่นมองไม่เห็นเธอเมื่อรุ่นพี่เข้ามาในห้องบยอนชมเขาว่าทำงานได้ดีมากและสั่งให้เขาไปประจำที่ฮ่องกงแถมยังให้ตั๋ว2 ใบกับเขาด้วยและบอกว่าถ้ามีแฟนก็ชวนไปด้วยได้เลยรุ่นพี่ก็ดีใจมากรีบโทรชวนแฟนสาวไปด้วยกันนั่นทำให้อึนจูได้รู้ความจริงว่าเธอเป็นเพียงคู่นอนของเขาเป็นกิ๊กของเขาเท่านั้นแถมรุ่นพี่ยังโทรไปโม้เพื่อนอีกด้วยว่าได้งานใหม่เพื่อนก็แซวว่าจะชวนสาวคนไหนไปล่ะเขาก็บอกว่าก็ต้องเป็นแฟนสิส่วนอึนจูเธอก็แค่อยากนอนกับเขาเองจะให้เขาทำไงได้เพื่อนก็เลยแซวว่านายจีบเธอโดยใช้มุกหาตุ้มหูเหมือนเดิมสิท่ารุ่นพี่ก็ยังเล่าต่อว่าตอนนี้อึนจูเริ่มงอแงจะให้เปิดเผยความสัมพันธ์อยู่ได้เขาเลยกะว่าจะเลิกกับเธออยู่พอดีอึนจูที่ได้ยินแบบนั้นก็ปล่อยลูกแก้วหลุดมือจนรุ่นพี่มองเห็นเธอเข้าเธอได้ถามรุ่นพี่ว่าทำแบบนี้รู้สึกผิดกับเธอบ้างไหมแล้วบยอนก็เสกให้ตั๋วใบนั้นไปอยู่ในมือของอึนจูแล้วทำทีเป็นเข้ามาต่อว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมเธอร้องไห้ต่อหน้าคุณคุณทำอะไรผิดกับเธอหรือเปล่ารุ่นพี่ก็รีบแก้ตัวอธิบายไปใหญ่เพราะกลัวจะเสียงานและบอกว่าเพราะเขาใช้งานเธอหนักเกินไปเท่านั้นเองอึนจูได้เห็นธาตุแท้ของผู้ชายที่เธอรักสักทีเขาไม่เคยจริงใจกับเธอเลยเธอจึงได้บอกว่าจะฉีกตั๋ว2ใบนี้ทิ้งรุ่นพี่ก็หันไปตะคอกโวยวายใส่อึนจูและบอกให้เธอใจเย็นๆแต่สุดท้ายอึนจูก็ฉีก2ใบนั้นทิ้งบยอนเข้ามาบอกว่านายจะทำแบบนี้กับเจ้าของฉันไม่ได้นะรุ่นพี่ก็งงเป็นไก่ตาแตกแล้วบยอนก็เอาตั๋ว2ใบใหม่ให้กับอึนจูและบอกกับรุ่นพี่ว่าคุณคงสนุกกับการล้อเล่นกับความรู้สึกของเธอคิดจะทิ้งเธอตอนไหนก็ได้แต่ดูเหมือนคุณจะพลาดไปแล้วแล้วก็หันไปบอกกับอึนจู ปล่อยวางความรักข้างเดียวครั้งนี้ได้แล้ว เพราะคุณมีค่ามากกว่านี้ ต่อมาหลังจากที่บยอนเปิดเผยตัวตน ถึงเวลาที่เทพแมวต้องไปจากมนุษย์คนนั้นแล้ว และเขาได้ลบความทรงจำของอึนจูเกี่ยวกับตัวเขาออกไปด้วย บยอนชอบอึนจูมาก เกลียดเธอไม่ลง ไม่ว่าเธอจะเคยทำอะไรมา บยอนก็เร่ร่อนไปหาที่อยู่ใหม่ ส่วนอึนจูนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาคนเดียวต่อไป ต่อมาพระเอกก็ถามกับบยอนว่าความทรงจำเหล่านั้นนายอยากลบมันจริงๆใช่ไหม เขาก็บอกว่าควรปล่อยเธอไปจริงๆสักที แล้วก็จูบลาเธอตอนที่เธอหลับ อึนจูก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในบาร์อย่างงงๆ พระเอกก็บอกว่าเราถูกกำหนดให้รอและทิ้งผู้คนที่เราพบเจอ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราไม่ลืมพวกเขา เมื่อใครสักคนจากเราไปแล้ว เราก็ยังคงมีความทรงจำที่ฝังอยู่ในใจ แล้วพระเอกก็บอกว่าคนที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคย เขาแค่อยากให้คุณรู้ว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่ตอนนี้ก็ไม่ต่างไปจากหมาหรอกครับ อึนจูถามหาคนชงค็อกเทลให้กับเธอ แต่บยอนก็ไม่อยู่ตรงนั้น แล้วเทพแมวก็มอบต่างหูรูปแมวให้กับอึนจูด้วย หลังจากนั้นความทรงจำของเธอเกี่ยวกับบยอนก็กลับคืนมา เธอได้แต่หวังว่าอยากเจอเขาอีกครั้ง อาจเป็นสักครั้งก่อนจากโลกนี้ไป หรืออาจเป็นอีกมุมของโลกที่เขารอเธออยู่ แล้ว EP 1-4 ก็จบลงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมมาติดตามชมการแก้ปัญหาของเหล่าเทพแมวกันต่อใน EP ต่อไปกันนะคะ